7 การค้นพบทางโบราณคดีที่สร้างความตกตะลึงให้กับโลก อันดับที่ 7 กองทัพดินเผาจิ๋นซีฮ่องเต้ ประเทศจีน ค้นพบโดยชาวนาปี 1974 ทหารดินเผากว่า 8,000 นาย ถูกฝังพร้อมจักรพรรดิจิ๋นซีฮ่องเต้ ทุกตัวมีหน้าตาไม่ซ้ำกัน แสดงถึงความละเอียดอ่อนของช่างฝีมือ อันดับที่ 6 หินโรเซตตา ประเทศอียิปต์ หินจารึก 3 ภาษา ที่ช่วยไขความลับอักษรเฮียโรกลิฟิก ทำให้เราเข้าใจอารยธรรมอียิปต์โบราณได้อย่างลึกซึ้ง อันดับที่ 5 เมืองปอมเปอี ประเทศอิตาลี เมืองโรมันที่ถูกภูเขาไฟวิสุเวียสถล่มในปีคศ 79 ถูกแช่แข็งไว้ใต้เถ้าถ่านกว่า 1,700 ปี ก่อนถูกขุดพบอีกครั้งในศตวรรษที่ 18 อันดับที่ 4 ม้วนหนังสือเดดซี ประเทศอิสราเอล ค้นพบโดยเด็กเลี้ยงแกะปี 1947 เป็นเอกสารศาสนาที่เก่าแก่กว่า 2,000 ปี ให้ข้อมูลเกี่ยวกับศาสนายูดายและต้นกำเนิดศาสนาคริสต์ อันดับที่ 3 มาชูปิกชู ประเทศเปรู นครสาบสูญแห่งอินคา บนยอดเขาสูงชัน สร้างโดยไม่ใช้ปูนหรือล้อเลื่อน โดดเด่นด้วยระบบชลประทานและสถาปัตยกรรมที่กลมกลืนกับธรรมชาติ อันดับที่ 2 สุสานตุตันคาเมน ประเทศอียิปต์ สุสานฟาโรห์หนุ่มที่ค้นพบในปี 1922 เต็มไปด้วยสมบัติล้ำค่า รวมถึงหน้ากากทองคำอันโด่งดัง แสดงถึงความเชื่อเรื่องชีวิตหลังความตายของชาวอียิปต์ อันดับที่ 1 แอนติไคเธอรา แมคคานิซึม ประเทศกรีซ เครื่องคำนวณทางดาราศาสตร์อายุ 2,000 ปี ค้นพบจากซากเรืออับปางปี 1901 มันเป็นคอมพิวเตอร์โบราณที่ซับซ้อนเกินกว่าที่เคยคาดคิด และนี่คือ